งั้นเราค่อยๆฝึกนะงานที่พวกเราต้องทำมีเยอะใช่ไหมไม่ใช่ช่วยช่วยบอกรู้ตัวลูกเดียวรู้ตัวด้วยลูกเดียวรู้ตัวไปด้วยทำผิดศีลไปด้วยไม่ได้กินหรอกนะรู้ตัวไปฟุ้งซ่านไปไม่ได้กินหรอก รู้ตัวแล้วก็รู้อยู่เฉยๆไม่เห็นความเกิดดับของรูปนามก็ไม่ได้กินหรอกนะมีสิ่งหลายสิ่งนะที่เราต้องค่อยๆพัฒนาขึ้นมามีสติต้องพัฒนานะด้วยการหัดรู้สภาวะบ่อยๆมีสมาธิต้องพัฒนาขึ้นมาโดยการรู้ทันจิตที่ไหลไปไหลมาจิตก็ตั้งมั่นขึ้นมา มีความเป็นกลางพัฒนาโดยการมีสติไปรู้ทันความยินดียินร้ายนะถ้ารู้ทันแล้วมันจะเป็นกลางต่อไปปัญญามันจะเกิดนะเรามีสติระลึกรู้รูปนามกายใจด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเนี่ยปัญญาคือความเข้าใจจะเกิดเมื่อปัญญาเกิดแล้วเนี่ยความเป็นกลางด้วยปัญญาจะเกิดนะตรงที่เป็นกลางด้วยปัญญาเนี่ยเป็นเป็นญาญาณอย่างหนึ่งนะเรียกว่าสังขารุเบกขาญาณ ญาณแปลว่าปัญญา สังขารุเบกขาคืออุเบกขาต่อความปรุงแต่งทั้งหลายต่อดีและชั่วต่อสุขและทุกข์นะ ต่อหยาบและละเอียดต่อภายในและภายนอกต่อที่ใกล้ที่ไกลนะต่อทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละ นะรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายจิตมันเป็นกลางต่อรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายเป็นกลางด้วยอะไรด้วยญาณด้วยปัญญา ปัญญาเห็นความจริงแล้วว่าทุกอย่างเป็นของชั่วคราวทุกอย่างมาแล้วไปทุกอย่างมีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเราค่อยๆฝึกนะพาจิตเนี่ยเรียนรู้ความจริงของรูปนามกายใจไป ไม่ใช่รู้ตัวอยู่เฉยๆนะรู้ตัวเฉยๆใช้ไม่ได้ เมื่อก่อนนะตอนที่หลวงพ่อยังไม่เจอหลวงปู่ดูล หลวงพ่อนั่งสมาธิเสร็จแล้วมันก็พบว่ามันไม่เห็นจะได้มรรคผลเลย ก็ดิ้นรนว่าทำไงจะหามรรคผลนิพพานไปอ่านพระไตรปิฎกก็ไม่ได้ไปอ่านหนังสือเซน หนังสือเซนใครเคยอ่านมั้ง เว่ยหลางฮวงโปอะไรเนี่ยอ่านแล้วรู้สึกแปลกๆไหมใจเรารู้สึกแปลกๆโล่งๆว่างๆนะ บอกเฮ้ยอย่างนี้เองไว้ทางไปสู่พระนิพพานทำใจแบบนี้แหละแล้วนิพพานทำใจโล่งๆว่างๆนะเนี่ยพอคิดอะไรแบบเซนโลกนี้เป็นสุญญตาแล้วใจโล่งๆว่างๆนี่แหละว่าทางผ่าน ไม่ได้กินหรอกนะเดี๋ยวมันก็เสื่อมไปอีกเพราะอะไรมันไม่ได้เจริญปัญญามันคิดคิดเอา มันคิดคิดเอาแล้วสบายใจคิดคิดเอาแล้วใจโล่งคิดคิดเอาแล้วใจปล่อย เดี๋ยวก็หยิบอีกเพราะยังไม่ได้เห็นความจริง งั้นจะมา พูดธรรมะนะหวานหวานแหววแหววเพราะพริ้งพิสดาร พูดไปแล้วแหมฟังแล้วก็เคลิ้มมีความสุขใจโล่งใจสบายไม่ได้กินหรอกถ้าไม่รู้ทุกข์ไม่เห็นธรรมหรอกนะทุกข์ก็อยู่ที่กายที่ใจนี่แหละ ครูบาอาจารย์เคยสอนนะ ว่าอย่าไป ทำใจว่างๆอยู่เฉยๆนะ ให้มารู้ความจริงของรูปนามกายใจนี้นะ ดูให้มากๆแต่ถ้าดูไปแล้วใจฟุ้งซ่านทำความสงบ นะ สงบมีเรี่ยวมีแรงแล้วออกมาดูอีกถ้าดูจิตได้ให้ดูจิตไปเลย นะเพราะว่ามรรคผลเกิดที่จิตนะกุศลเกิดที่จิตอกุศลเกิดที่จิตธรรมะส่วนใหญ่เกิดที่จิตกระทั่งร่างกาย ร่างกายที่เคลื่อนไหวเอายกมือสิ ใครสั่งให้ยกมืออย่าบอกว่าหลวงพ่อสั่งนะ <laughs> จิตตัวเองสั่ง หลวงพ่อบอกเอายกมือสิจิตของเราก็สั่งตัวเราเองให้ยกมือ เห็นไหมกระทั่งรูปนะรูปบางชนิดนะจิตยังสั่งให้เกิดได้เลยเนี่ยรูปที่เคลื่อนไหวรูปที่หยุดนิ่งเนี่ยจิตสั่งให้เกิดนะแต่รูปบางอย่างจิตสั่งไม่ได้กรรมเป็นตัวทำให้เกิดนะรูปบางอย่าง นะก็มีเหตุหลายอย่างนะอุตุชรูป จิตตาชรูปกัมมชรูปนะมีอะไรอีกรูปหนึ่งลืมไปแล้วนะ เมื่อกี้ยังจำได้นะเนี่ยแก่แล้วล่ะ ชราภาพ ชราภาพถัดจากนี้คืออะไรรู้ไหม พังภาพ <laughs> เห็นไหมตัวอะไรหัวเราะ เห็นไหมรูปมันหัวเราะ นะอย่าไปทำขลึมๆใช้ใจที่ธรรมดาใช้ใจธรรมดาไปเห็นรูปธรรมดานะใช้ใจธรรมดาไปเห็นความรู้สึกสุขทุกข์ไปธรรมดาธรรมดาใช้ใจธรรมดานี่แหละไปรู้กุศลอกุศลไปรู้อย่างธรรมดาธรรมดานะหัดรู้หัดดูบ่อยๆสติมันจะไวขึ้นไวขึ้นแต่เดิมนานๆรู้ได้ทิ้งหัดรู้บ่อยๆเดี๋ยวมันรู้บ่อยเองนะรู้ได้ทียิบเลย นะเนี่ยค่อยๆฝึกไปจนกระทั่งวันหนึ่งจิตมีปัญญามารู้ความจริงว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับไปนะ ทุกอย่างชั่วคราวเห็นอย่างนี้ว่าทุกอย่างเป็นของชั่วคราวจิตไม่กระเพื่อม ไม่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลง ถ้าความสุขก็เป็นธรรมดาเกิดแล้วดับเห็นอย่างนี้ความสุขเกิดแล้วก็ดับนะเป็นธรรมดาที่จะต้องเกิดแล้วดับเนี่ย ใจที่จะหิวความสุขเนี่ยมันจะลดลง เมื่อใจไม่หิวใจก็ไม่ดิ้นนะถ้ามันเห็นว่าความทุกข์เป็นธรรมดานะ ความดิ้นรนที่จะหนีจากความทุกข์มันก็ไม่มีนะ เนี่ยถ้ามันเห็นความจริงนะใจมันจะเลิกดิ้นถ้าใจเลิกดิ้นนะใจจะเสถียรนะใจสงบใจสันติจริงๆเนี่ยสมาธิแท้ๆมันอยู่ตรงนี้สมาธิแท้ๆไม่ได้น้อมจิตไปแต่สมาธิแท้ๆที่จะเกิดอริยมรรคได้เนี่ยสมาธิเพราะปัญญานะใจมันสงบลงมาเพราะปัญญาเห็นความจริงแล้วว่าทุกอย่างเกิดแล้วดับ เห็นสุขเกิดแล้วดับมันก็ไม่เห็นจะต้องบ้าความสุขเลยความสุขมันมาแล้วไปนะทุกวันนี้เราหิวความสุขรู้สึกไหม เหน็ดเหนื่อยแทบตายเลยอยากมีความสุขบางคนนะทำงานมันหามรุ่งหามค่ำนะอยากได้เงินเดือนเยอะๆเพื่อจะไปซื้อบ้าน มีบ้านของตัวเองแล้วจะมีความสุขนะไม่ได้อยู่บ้านนะมัวแต่ทำงาน นะทำงานงกงกเงินเงินพอถึงเวลากลับมาบ้านเอาหัวซุกเข้าไป นะเตียงยังไม่ได้ปัดเลยซุกเข้าไปหมดแรงหลับไปแล้ว ตื่นนอนมาสมสารไปทำงานต่อ นี่ความสุขความสุขนะคิดว่าจะมีความสุขสุดท้าย เราดิ้นรนหาความสุขนะจนหาความสุขไม่เจอ นะดิ้นรนจนกระทั่งหาความสุขไม่ได้ นะคิดว่ามีแฟนแล้วจะมีความสุขพอมีแล้วต้องมีภาระตั้งเยอะเลยใช่ไหม เนี่ย ไม่ต้องยกมือนะใครรู้สึกบ้างว่า ไม่น่าแต่งงานเลยนะ ยกมือในใจอย่ายกจริงนะ <laughs> เรื่องคอขาดบาดตาย ผู้หญิงยังไม่เท่าไหร่ถ้าผู้ชายยกแล้วก็ เรื่องนี้ไม่มีอายุความ ผู้หญิงนะ ความจำดีกว่าผู้ชาย สามีไปมีชู้ครั้งเดียวตอนหนุ่มๆนะจำตลอดชีวิตเลย ความจำดี ไม่เรียกอาฆาต เห็นไหมตัวอะไรหัวเราะ เห็นไหมตัวอะไรเผลอเมื่อกี้เนี้ย นะเนี่ยรู้สึกไปอย่างนี้รู้สึกไปธรรมชาตินะ ต่อไปมันจะเห็นไอ้ตัวที่หัวเราะไม่ใช่เราหรอก นะไอ้ตัวที่เผลอใจที่เผลอมันก็เผลอของมันได้เองไม่ใช่เราหรอกนะเนี่ยค่อยๆรู้นะพอเราเห็นความจริงนะใจจะค่อยๆเข้าสู่ความเป็นกลาง นะเห็นความจริงว่ามันไม่เที่ยงความจริงว่ามันเป็นทุกข์ความจริงว่ามันไม่ใช่เราเป็นอนัตตาเห็นอันใดอันหนึ่งก็ได้ นะจิตจะเข้าสู่ความเป็นกลางเมื่อจิตเข้าสู่ความเป็นกลางจิตก็หมดความดิ้นรน เมื่อจิตหมดความดิ้นรนนะถ้าบุญบารมีพอแล้วจิตจะรวมเข้ามาและอริยมรรคจะเกิดขึ้น ไม่ต้องทำอริยมรรคให้เกิดนะ แล้วถ้าอริยมรรคเกิดแล้วเนี่ย ถอยออกมาแล้วเนี่ยวัดตัวเองที่กิเลส ไม่ต้องมาถามหลวงพ่อหรอกว่าดิฉันปฏิบัตินั่งสมาธิไปอยู่ๆก็วูบไป เงยหน้าขึ้นมาอีกทีหนึ่งดิฉันบรรลุมรรคผลแล้วจิตดิฉันไม่มีความกระเพื่อมหวั่นไหว เนี่ยจิตดิฉันทรงตัวในสุญญตาอุ้ยเห็นแล้ว <laughs> มันไม่ได้เรื่องเลยนะ วัดตัวเอง วิญญูชนต้องรู้ด้วยตัวเองนะแต่อย่าเข้าข้างตัวเอง พวกที่คิดว่าบรรลุมรรคผลแล้วบางคนดื้อมากนะทั้งๆที่มันไม่ใช่หรอกทำไมเรารู้ว่าไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้เหรอสติยังไม่มีเลยจะบรรลุมรรคผลได้ไงพวกเราดูออกไหมว่าใครหลงใครขาดสติพอจะดูออกไหม เวลาคนขาดสติหน้าตามันฟ้องนะหน้าตาเดือดาเดือดาอย่างนี้หรือคนกำลังโมโหเนี่ยไม่มีสติหรอก นะมันหน้าตามันไม่เหมือนกันแค่ดูหน้าก็รู้แล้ว โอ้เธอไม่มีสติเลยแล้วเธอเป็นพระอรหันต์ได้ยังไงอย่างนี้ดูง่ายไม่ยากอะไรหรอกดูที่กิเลสแต่ดูตัวเองก็ยากหน่อยเพราะมันเข้าข้างตัวเอง นะพอภาวนาไปวูบลงไปเอาละฉันเป็นพระอนาคาฉันเป็นพระอรหันต์นะนึกเอาเองนะเป็นชั้นโน้นชั้นนี้พอน้อมใจเชื่อแล้วไม่กล้าดูแล้ว ไม่กล้าดูแล้วกลัวเจอกิเลส นะถนอมรักษา ปกปิดกิเลสไว้เรียกว่านั่งทับอุจจาระอยู่ไม่กล้าลุกนะกลัวจะเจอนะถ้าใจแข็งจริงนะต้องดูตัวเอง